นี่แน่ครับนวดมันไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆจังหวะนี้ก็คาโมโลกเพื่อความแรงสูงสุดและวันนี้อะไรครับเพื่อนๆ โอ้โห มาแล้วครับหนึ่งชิ้นทุกคนน้ำมนต์เรามาแล้วครับเพื่อนๆน้ำมนต์เรามาแล้ววันนี้ไม่เกี้ยมแน่เลยทุกคนมาแล้วอย่างแรกครับน้ำมนต์นะครับเหลือใจไฟมงกุฎแหวนเกี้ยมนะครับแล้วเราก็จะได้ครบตามที่เราอยากได้นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับคุณไก่ม้วนได้การ์ดบอสยังครับวันนี้ยังเลยครับนะไม่มีแม้แต่วี่แววครับผมแต่เราแต่เราได้น้ำมนต์มาแล้วเพื่อนๆเราได้น้ำมนต์มาแล้วอุ่นใจได้แล้วในระดับหนึ่งครับวันนี้ได้น้ำมนต์มาแล้วทุกคนโอเคไหมตอนนี้ก็สิ่งที่ยังขาดอยู่นะครับก็มีหัวใจไฟมงกุฎแล้วก็แหวนเกี้ยมนะครับผมถ้าเกิดว่าของเราครบสี่ชิ้นนี้ก็นะก็ครบ quest ของวันนี้พอดีนะครับเพื่อนๆอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงครับไปการ์ดตกไก่ม้วนเอาคิ้วออกหนึ่งข้างได้ไหมครับอุ้ยและเรียบร้อยโอเคครับเพื่อนๆวันนี้มีแหวนอย่างน้อยๆมันมีแหวนนะครับทุกคนและมาพร้อมกับใจไฟโอ้โหสุดยอดครับนะเราได้ทั้งแหวนทั้งใจไฟมาครับเพื่อนๆนะครับและอย่างสุดท้ายครับที่เราจะมาล่าวันนี้ก็คือมงกุฎเบอร์นะครับทุกคนอย่างสุดท้ายเราจะมาล่าวันนี้มงกุฎเบอร์นะครับถ้าได้ครบสี่อย่างนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับของเทพนะครับผมแหวนเกี้ยมใจไฟแหวนเกี้ยมใจไฟนะครับผมน้ำมนต์แหวนเกี้ยมใจไฟมงกุฎเบอร์ถ้าได้ครบสี่อย่างนี้ถือว่าหลับสบายแล้วครับวันนี้ ไฟโดนทีหนึ่งนี่มันเจ็บเจ็บสาหัสอยู่เหมือนกันนะเพื่อนเป็นเล่นไปนะครับเนี่ยเจ็บสาหัสนะ
Nope.
หมับเข้าให้ครับค่อยๆไปทีละตับตับตับวันนี้เราจะต้องไม่โดนเผาหัวครับฮึบโอเคครับผมนะถ้าใจร้อนร้อนเนี่ยเข้าไปอยู่ในกลางดงมันเนี่ยมีสิทธิ์ มีสิทธิ์ล่วงได้ครับเพื่อนๆแล้วก็หมดหรือยังครับอีกก๊อกหนึ่งโอเคน่าจะ หมดแล้วแล้วไปต่อครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ไอเทมปริศนามาใกล้จะครบแล้วนะใครผ่านผ่านการ์ดเหรอ ผมผ่านการ์ดอีกแล้วเหรอเพื่อนๆการ์ดอะไรอ่ะอีกแล้วเหรอ โอ้โห อีกแล้วเหรอครับทิ้งการ์ดสไลเมนเดอร์หรือว่าไคลี่เฮ้ย ไม่น่าใช่ว่าไคลี่น่าจะเป็นโอ้โหเพื่อนๆผมไปทิ้งการ์ดสลาเมนเดอร์หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอม้าดำใบเดียวไม่ม้าดำใบเดียวนี่ยังไม่เข็ดใช่ไหมเนี่ยทุกคนโอ้โหรีบจัดเกินไปนะเพื่อนๆจริงปะเนี่ย เรื่องจริงปะเนี่ยทุกคนเรื่องจริงหรือข่าวลือเอาดีๆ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  โอ้ยดูทรงแล้วรายชื่อเพื่อนๆแต่ละคนน่าจะเป็นเรื่องจริงซะด้วยสิทุกคนวันนี้นะครับวันนี้วินาทีประวัติศาสตร์กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนวินาทีประวัติศาสตร์กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งนะครับเพื่อนๆแล้วก็จังหวะนี้หยุดพูดแป๊บหนึ่งแล้วหันกลับมาเพ่งสมาธิและกดนับหนึ่งทีใส่ไปครับทุกคนและแล้วครับผมและแล้วครับผม จังหวะนี้ หวยที่ออกก็คือ ก็คือ โอ้โห มาอีกแล้วเพื่อนๆ อย่าบอกนะว่าการ์ดมันจะอยู่ใต้หนังสือความหวังลมๆแรงๆมันเป็นทรงสี่เหลี่ยมเหมือนกันและหยิบ มองลงไปไม่มีอะไรแล้วมาอีกแล้วครับเพื่อนๆมงกุฎ มงกุฎมาอีกแล้วครับ โอเคครับเพื่อนๆและแล้วครับทุกคน เราก็เก็บของครบเรียบร้อยแล้วนะครับนะวันนี้นะครับมงกุฎ ใจไฟ นะครับน้ำมนต์โอเคเราได้แล้วอีกแหวนแหวนนี่ยังไม่รู้นะครับว่าจะเป็นแหวนเกี้ยมหรือแหวนไม่เกี้ยมนะครับผมก็เดี๋ยวคอยมาลุ้นอีกทีนึงแล้วกันแต่เดี๋ยวเราจะเอาของสามอย่างนี้นะครับมงกุฎใจไฟมงกุฎเบอร์นะครับผมไปไปทำอะไรเอาไป เอ่อเอาไปโยนให้บอสชั้นด่านฟ้ากินไอ้ไม่ใช่ให้ให้โยนโยนบูชาให้บอสชั้นด่านฟ้านะครับผมโอเคครับเพื่อนๆพร้อมลุยครับพร้อมลุยพร้อมลุยครับทุกคนมาการ์ดบอสร้อยชั้นวันนี้ต้องเป็นของเราครับบอสชั้นร้อยหนึ่งไป โอ้ยลืมหยิบแท็บ ลืมหยิบแท็บอ่ะทุกคน สาม สอง หนึ่ง ศูนย์มาโอเคครับทุกคนวันนี้มันมาเป๊ะครับวันนี้มันมาเป๊ะไปเออ นี่แน่อย่างนี้ต้องขออนุญาตนะครับนี่ผม no limit เลยครับคราวนี้เราไม่รอช้าละ รอใส่เลยครับนะไม่รอให้มันตกใจใดๆทั้งสิ้นครับเพื่อนๆ
ไปครับให้มันไม่ทันตั้งตัวนี่แหละนี่ เร็วครับเร็วไปเร็วไปโอเคครับผมไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วทรมานไหมทีนี้โอเคครับซอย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 โอเคโอเคครับเพื่อนวันนี้มันจบเร็วเลยนะพูดถึงอะ
พอเรายิงด้วยนะไป ได้การ์ดบอสยังครับวันนี้ โยนบูชาให้บอสชั้นด่านฟ้านะครับผม
Open your eyes.
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
และในวันนี้เธอนั้นจงหยัดยืน และลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลัง ในหัวใจ
ไอ้เหี้ยทุกคนทุกคนทุกคน มันมาว่ะมันมาว่ะไอ้มันมาว่ะไอ้เหี้ยโอ้โห และในที่สุดครับทุกคนในที่สุดครับทุกคนโอ้โหมันมาได้ยังไงวะผมขอช็อกก่อน ช็อกก่อนออกเกมก่อนทุกคนออกเกมก่อนทุกคน ออกเกมก่อนออกเกมก่อนเฮ้ย มาคุยกันก่อน มาคุยกันก่อนเฮ้ย เพื่อนๆมาคุยกันก่อน เฮ้ยออกเกมก่อนมันเรื่องจริงหรือเปล่าเดี๋ยวกลับไปกลับไปมันจะมีไหมเดี๋ยวก่อนตีก่อนครับเรื่องจริงหรือเปล่าทุกคนไอ้เหี้ยโอ้โหเผลอพูดคำหยาบขอโทษนะเพื่อนๆอารมณ์ล้วนๆครับวินาทีประวัติศาสตร์เดี๋ยวก่อนเข้าไปยังมีอยู่ไหมเข้าไปยังมีอยู่ไหมเฮ้ยยังมีอยู่เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยมันมาได้ยังไงวะเพื่อนๆ โอ้โห และแล้วครับทุกคนและแล้วครับใบแรกครับเพื่อนๆการ์ดบอสใบแรกในชีวิตในที่สุดมาแล้วครับทุกคนสุดยอดครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราลองเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมไอ้เหี้ยมันเรื่องจริงปะวะทุกคนเอางี้เอางี้เอางี้เพื่อความชัวร์ที่สุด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 เดี๋ยวเรากลับก่อนเรากลับกันก่อนเฮ้ยบ้านะปิดเกมก่อนปิดเกมก่อนทุกคนปิดเกมก่อนแล้วเดี๋ยวเราเปิดใหม่ก่อนมันยังมีอยู่ถ้าเปิดใหม่ปุ๊บแล้วมันยังมีอยู่แสดงว่ามันเป็นเรื่องจริงถ้าปิดเกมปุ๊บแล้วเปิดมาใหม่ แล้วมันยังมีอยู่นะเพื่อนๆแสดงว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับผมนะแล้วเดี๋ยวเราจะได้กินชานมกันแล้วทุกคนเดี๋ยวไปขายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาคุยกันราคาเท่าไหร่ยังไม่รู้ผม โอ้โห พระเจ้าแม่คุณลุนช่องนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนขอดูก่อนเลยครับทุกคนและเข้ามาอีกทีนึงครับเข้ามาอีกทีนึงเข้ามาอีกทีนึงและมันยังมีอยู่ใช่ไหมมันยังมีอยู่ใช่ไหมเพื่อนๆบรรจงครับบรรจง เปิดมาเฮ้ย เฮ้ย ยังมีอยู่ทุกคนยังมีอยู่แสดงว่าของจริงของจริงโอ้ยบ้าเอ้ยเป็นยังไง ใครดูถูกไก่ม้วนเกี้ยมเพื่อนๆใครดูถูกไก่ม้วนเกี้ยมนะครับ